พี่น้องครับหลังจากที่เพลง แมวพาเที่ยว ร้องโดยครูยักษ์ เอียรอดนะครับ ออก มาคลอดออกมาแล้วกะ กระแสการตอบรับกันหลายเหลือเกินนะครับขอบคุณพี่น้องแฟนเพลง หลายๆกันแล้วกันนะครับที่ ให้การต้อนรับครูยักษ์บ่ว่าสิเป็นการต้อนรับ ทาง YouTube ต้อนรับทางเฟซนะครับหรือว่าการต้อนรับ ด้านหน้าเวทีนะครับที่ครูยักษ์ ไปทำการแสดง กับวงสายันวันรุ่งนะครับ เพลงแมวพาเที่ยวถือว่าประสบความสำเร็จนะครับทะลุไป หลายเติบอยู่นะครับว่าอยากบอกตัวเลขนะครับแล้วว่าอยากบอก ตัวเงินนำที่ได้รับนะครับ มื้อนี้ ผมในฐานะผู้แต่งเพลงให้ครูยักษ์ร้องนะครับแมวพาเที่ยวกสิภาเพิ่นร้อง เพลงใหม่ ซิงเกิลใหม่ของเพิ่นนะครับนั่นคือ เพลง จีโปมอกหักนะครับ เพลงจีโปมอกหักนี่ก็เดี๋ยวผมสิพาเพิ่นร้องจังน้อยนะครับแล้วก็จังสิปล่อยเพิ่นร้องเอง เอา พ่อเพิ่นว่าครูยักษ์เนาะ เจ็บหนัก
เจ็บหนัก
อกหักอีกแล้วจีโปม
อกหักแล้วจีโปม
เจ็บหนัก
เจ็บหนัก
ฟังทำนองดีอกหักอีกแล้วจีโปม
อกหักอีกแล้วจีโปม
ร้องให้มันบิดปากอย่าออมเสียงไว้ร้องให้แห้งเจ็บหนัก
เจ็บหนัก
อกหักอีกแล้วจีโปม
อกหักแล้วจีโปม
ผู้หญิงที่เฮาเคยคม
ผู้หญิงที่เคยคม
เขาถิ่มจีโปมไปคมผู้ไม่
เขาถิ่มจีโปมไปคู่คุไม่
จีโปมเลยเศร้า
จีโปมเลยเขา
เลยเศร้า
เลยเศร้า
อกหักย้อนคนหลายใจ
อกหักคือคนหลายใจ
จักข่อยละเป็นจังใด
จักข่อยก็เป็นจังไร
จะผูกคอตายใต้ต้นบักกอก
จะใต้ต้นมะกอก
กล้วยเนาะ
บักกล้วย
บักกล้วย
นี่บักองุ่นนั่นบักสม
ส้ม
นั่น บักปอบ
เอาว่าที่ไทยกันเลยบ่กล้ากินเลยล่ะกินรวด
ป้อนเขาแน่
ป้อนเขาแน่คุณอยากป้อนเนี่ย กะว่าอยากป้อนผู้ใดอยากป้อนสาวเสีย
เสียขาวเสียน้ำเงิน
ขาวหรือเสีย น้ำเงิน ใจเจ้าอยากป้อนผู้ใด บ่ยากเที่ยล่ะ
มึงงั้นบอกแล้วกูป้อนก่อนเด้
เออฮะ อยากป้อนผู้ใดบอกแน่บอกพี่น้องเนี่ย
ฮะ
อยากป้อนเสียสีใด
ป้อนผู้ใดก็ได้
เนี่ย
โอ้ย
มึงเป็นคนหลายใจถึงมันแบบนี้เดี๋ยวว่า
มึงหลายใจแท้ มึงเห็นก็ซุ่มหลายใจ
กูสั่งเด้ กูสายหลายใจกูสั่งคัก
จะเป็นคือกูเว้ย
โอ้ นิสัยบ่ดี ตกลงสิป้อนเสียขาวหรือสิป้อนเสียสีน้ำเงินถ้าป้อนเสียขาว ก็สิพอยันป้อนสีน้ำเงิน
เออ
แต่ว่ากูว่าป้อนกูค้าไทยเนื้อเสียขาวโอ้พี่น้องครับสรุปแล้วเพิ่นสิป้อนเสียขาว
เดี๋ยวเขาเหรอ
เออ
อ้ายอยากกินบ่นี่
บ่อยาก
เจ้าอยากหยัง
อยากกินโตยอะ
ป๊าดอุ้ย อยากกินตัว รู้อยู่มีควรคู่กับจอมใจ วาสนาเราแสนไกล หนักหนา แต่ความรักหากฉันใด ไม่เลือนลาแค่เพียงไม่เห็นวงหน้า เหมือนว่าจะบ้า ตาย สุดเหลือจะบอกเขา ให้เข้าใจ ว่าเรารักเท่าใดจริงแค่ไหนทั้งใจและกาย ให้คิดเลิกรักไป เหมือนให้ ตายมันโหดร้ายเกินไปแก้วตาจอมใจไม่รัก ก็ไม่ต้องรักโอ้เวียงจันทน์แดนนี้ฉันเคยได้ไป โอ้เวียงวิไลแดนที่ฉันนั้นเคยได้พักเจอคนรักก็ที่เวียงราตรี โอ้เวียงจันทน์คืนนั้นเดือนหงายแจ่มฟ้า ทอแสงมากระทบลำโขงโขงเจ้าเอ๋ยไหลเอื่อยไหลเรื่อยเป็นลำคดโค้งเหมือนเชื่อมโยงหัวใจ พี่ให้หักเจ้าจนสิ้นชีวา เจอเจ้าพี่ตามฝากหัก พี่ทักเจ้าด้วยสายตา ใช่ว่าพี่จะเจ้าชู้ ฮักหนูพี่จึงข้ามมาเห็นเดือนเจิดจ้าที่ริมฝั่งโขงพี่จึงทอดโยงสายเรือจับรถท่าเดือมาหาขวัญใจ เจอเจ้าพี่ตามฝากฮัก น้องรักฮักพี่บ้างไหม พี่ถามว่าฮักพี่บ่ เจ้าตอบว่าฮักพี่หลาย พี่ถามว่าฮักเท่าใด เจ้าตอบว่าฮักเท่าฟ้า โอ้ขวัญตา โอ้ขวัญตาของเรียมนี่เอ๋ย แม่ขนตางอนผู้งามเอ๋ย โอ้เวียงจันทน์ แดนนี้ฉันเคยได้ไป โอ้เวียงวิไล แดนที่ฉันนั้นเคยได้พัก เจอคนรักก็ที่เวียงราตรี เจอกันเพียงเดียวเดียว เกลียวรักยังไม่ทันทวี อย่าเพิ่งนึกด่าว่าพี่นายนี้ น้องเอ๋ยคนดี เป็นเพราะหน้าที่จึงทำให้พี่ต้องจากเวียงจันทน์